พื่อนทั่วไปไม่เห็นคุณร้องไห้ เพื่อนแท้มีหัวไหล่ไว้คอยซับน้ำตาให้ เพื่อนทั่วไปถือขวดไวน์ติดมือมางานปาร์ตี้ของคุณ เพื่อนแท้จะมาแต่หัววันเพื่อช่วยเตรียมงาน เพื่อนทั่วไปคาดหวังให้คุณเคียงข้างเขาเสมอ เพื่อนแท้คาดหวังที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป เพื่อนทั่วไปเข้าหาผลประโยชน์ที่ได้รับจากเรา เพื่อนแท้จะถามว่าเราลำบากอะไรไหม มีอะไรให้ช่วยไหม จงรักษาเพื่อน
นกเคยพูดร้ายๆกับพี่ตา แต่จริงๆแล้ว นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
ตายแล้ว ช่างอุทิศตนเหลือเกินนะคะ
พี่ตาเข้าใจนกแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจสิคะ เข้าใจว่าหนูต้องการให้ใครต่อใคร เห็นว่าหนูเป็นคนดี พี่เข้าใจหนูค่ะ
น้องคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ เนี่ยเหรอ หนูนกสองหัว ส่วนนี้ก็คงคุณปลากริม
ดิฉันชื่อปริมค่ะ ไม่ใช่ปลากริม
โอ้ยทานโทษค่ะ พอดีเห็นหน้ากลมๆ เหมือนไข่เต่าอะค่ะ ปลากริมไข่เต่า